กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะ อยู่ผมอีกแล้วฮะโนหนึ่งนะผมอ่ะ ก็วันนี้งบห้าร้อยแต่บอกไว้ก่อนวันนี้ผมไม่ไม่ค่อยสบายนะ เอออาจจะมีเสียงแทรกต้องขอประทานอภัยไว้ก่อนนะ มา วันนี้ผมจะมาตบบอสดีกว่าฮะ กับห้อง Expert Expert มันจะเสียงไม่ค่อยได้ เจ็บคอด้วยจริงๆ ขอโทษขอโทษ แต่ว่าเราเดี๋ยวเดี๋ยว เราไม่เปิดเราเป็นผู้ที่ไม่เปิดห้อง ไม่มีคนเล่นเลยหรอ เราจะไม่เป็นคนเปิดห้อง โอ้ มันต้องจูเนียร์แล้วล่ะ โอเค โอ้โห มีสองคน โอเค ไม่เป็นไรฮะ วันนี้จะมาล่าบอส อืม ได้ข่าวว่าบอสนี่มันหนาเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเราจะล่าบอสกันฮะ ช่วงแรกเราขำๆไปก่อน อืม ปืนหนึ่งไปก่อน เชียร์ <laughs> แค่ปืนหนึ่งก็รู้สึกว่าตึงแล้ว <coughs> สุด แค่ปืนหนึ่งก็รู้สึกว่าตึงแล้ว สงสัยจะไม่ได้ล่าบอสว่ะ หวั่นๆเหมือนกันว่ะเฮ้ย กลัวบอสจะหนา อืม แต่เมื่อวานเอเลี่ยนฮันเตอร์หนากว่า ดีนะหยอดไปนิดหน่อย ลองแบบดูเชิงไง ใส่สุดต้องใส่จะแห้ง อ่าเนี่ยแหละที่เรารอคอยฮะ ยังดีไม่พอว่ะ ยังดีไม่พอ ยังไม่พอดี ไม่ได้ยิงอะไรพิเศษ ทิ้งๆไปเลย ยิงๆไปเลย เล่นๆไปเลย หืม <laughs> โคตรมา โคตรมา ของโคตรดี อืม เคลียร์หน้าไป สวย หมดยังเนี่ย หมดเฟสยังไอ้หนุ่ม พี่หิวมังกรว่ะช่วงเนี้ย หืม ยินดีด้วย พี่เกมอะ ทะเลเพลิงพี่เกมอะ เคยเห็นป่ะ เออ เอาดี บอกแล้วทะเลเพลิงพี่เกม เฮ้ย ค้อนก็มา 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 ไม่ธรรมดานะเนี่ย เราประคองอย่างเดียวฮะ ไม่ให้เกิน <coughs> ไม่ให้ตกลงไปเกินสามร้อยให้ได้ อืม เนี่ย สี่ร้อยยังดี โอเค เดี๋ยวขออนุญาตข้ามแป๊บนึง ผมจะมาใส่บอสแบบสุดๆเลย มาครับผม ได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาออกล่าบอส มาเราเพิ่มเป็นสามเลย แล้วก็ใส่ไปก่อนหนึ่งชุด เงียบกริบ มาอีกหนึ่งชุด โดนบล็อก เฮ้ย โอ้โห ดวงมึงมาจังวะ ไอ้หนุ่ม ดวงมึงมันได้ว่ะ โอ้โห ของแม่งมาว่ะ ไอ้หนุ่มมันมาว่ะ เข้มเกิน มาดิ ขอบ้าง โอ้โห ยากว่ะ ยากเลี้ย อื้อหือ กูได้ดราก้อนเวียอีก มันใส่เลย มันใส่สุดเลยนี่ว่า ไอ้หนุ่มเนี่ย อืม ถึงว่าเหอะ อืม มา ไม่ยอมเว้ย เฮ้ย มันใส่สุดเลยว่ะ จะเอาอีกตัว มันจะเอาอีกตัว มันจะเอาอีกตัว จะเอาอีกตัวนึง ไอ้หนุ่มมันจะเอาอีกตัวนึง มันบ้าไปแล้ว มันบ้าคลั่งไปแล้ว ไอ้หนุ่มมันบ้าคลั่งมาแล้ว <laughs> ไอ้หนุ่มมันบ้าคลั่งมาแล้ว จะเล่นอีกตัวนึงให้ได้ ยากเหมือนกันเว้ย อะไรคิดว่าจะง่ายๆ ยากเหมือนกันเว้ย สักที โอ้โห สมชื่อว่ามาตัวเดียว ไอ้หนุ่มเอ้ย เป็นไงล่ะหิว เป็นไงล่ะมึงหิวไปดิ หิวแบบกูเนี่ย อ้าว แม่งได้ว่ะ อยากจะลองดังๆ อีเวนนะ ไม่ได้สักตัวเลยเหรอ มึงมันมาเกิดมาด้วยอะไรวะเฮ้ย ไอ้หนุ่ม ให้พี่เหอะ สักตัวนึง ก็ยังดี เชยชมสักนิดนึง ฮะ ถามจริง ใจจืดใจดำ ใจร้ายสุดๆ อืม อืม กูไปก็ได้ กลัวเอ้ย ไม่ได้ว่ะบอสว่ะ เสียใจด้วย อืม ไม่ได้ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.